สวัสดีค่ะเนโม่ คาร์เพ็ทนะคะ วันนี้แหม่มจะพามาดูหลังร้านนะคะ มีกลุ่มแม่บ้านเป็นหัวหน้ากลุ่มแม่บ้านนะคะ จากจังหวัดลพบุรีค่ะ มาเรียนกันสองคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ มาจากลพบุรีนี่เราต้องมาหาที่พักที่จังหวัดแพร่นะคะ พักเป็นรีสอร์ทก็ได้ค่ะ อาจจะต้องมีงบประมาณมานิดนึงนะคะ วันนี้มีพี่เข้ามาสองคน มาเย็บวันที่สองแล้ว วันนี้น่าจะได้คนละสามสี่ตัวแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่หกแล้วเนาะ อันนี้กำลังเย็บอยู่เป็นหมีภูวันนี้มาวันที่สองแล้ว เย็บเป็นไงบ้างคะ
เริ่มดีขึ้น
อ่าเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ
เริ่มสวย
สวยขึ้นแล้วนะอืมไหนดูด้านหลังก่อนอ่าด้านหลังก็สวยแล้ว
จ้ะ
วันนี้วันที่สองแล้ว ตอนแรกกะว่าจะให้เรียนสามวัน แต่นี่สองวันก็พอแล้วนะ เพราะเก่งแล้ว ชื่อพี่อะไรคะ
จิดาภาค่ะ
จีดาภานะคะ มาจากลพบุรีเลยเนาะ วันนี้เราเป็นหัวหน้ากลุ่มแม่บ้าน เราเรียนเป็นแล้วเดี๋ยวเราไปสอนเขานะคะ
ค่ะ
ของงบจากรัฐบาล มีงบมาให้
ค่ะ
วันนี้ตั้งใจเต็มที่เลยนะคะ ที่จะมามาเรียนเนาะ
ค่ะ
ตั้งใจเต็มที่เลย มาสองคนวันนี้เก่งแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวอีกคนนึง อันนี้ก็เย็บสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นคนที่โทรติดต่อกับแหม่มตลอดเลยนะ ว่ามีกลุ่มแม่บ้านหลายคนเลย อยากมีงานทำนะ วันนี้มาเองเลยมาถึงที่เลย ชื่อพี่อะไรคะ
สมคิดค่ะ
สม
สมคิด
สมคิด อ่ายิ้มหวานๆหน่อย วันนี้ลงเฟซละ เออ เย็บได้คนละหกผืนแล้วนะคะ วันนี้ เย็บสวยแล้วเนี่ย เห็นไหมนี่เย็บงานให้ดูเลย นี่สวยแล้ว วันนี้วาดแบบเองได้ด้วย แล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการตัดผ้านะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามากันสองคน แต่เดี๋ยวเราจะเอาอาชีพไปให้กลุ่มแม่บ้านที่ลพบุรีหลายคนเลยนะ
ใช่ค่ะยี่สิบคน
โอ้ยี่สิบคนเลย
ค่ะ
โอ้เออวันนี้มีใครมาด้วย ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องลูกเกด
ชื่อน้องลูกเกดค่ะ น้องลูกเกดมากับคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้มาเป็นเพื่อนเนาะ เป็นกำลังใจ อืม ที่นี่เราสอนให้ฟรีนะคะ แค่พาตัวมา อยู่จังหวัดอะไรก็ได้ค่ะ อยากให้คุณแม่บ้านมีงานทำ เรามีออเดอร์ให้ทั้งปีนะคะ คิดค่าอุปกรณ์ก็สองร้อยบาทเนาะ มีอุปกรณ์ให้ครบเลย เดี๋ยวถ้าถ้าเย็บสวยๆเต็มรูปแบบแล้ว เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปอีกทีนึงเนาะ ขอบคุณแม่บ้านจากลพบุรีมากเลยค่ะ ที่สมคิดนะคะ